กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องmtogameก็อยู่ผมนะ Ragnarok Tactics 2 นั่นเองนะก็จะเป็นเกมที่จะเปิดภาษาไทยเข้าไทยนะฮะ IP ลิขสิทธิ์แท้จาก Ragnarok นั่นเองนะจาก Gravity นะฮะก็จะเป็นการวางแผนจัดทีมต่อสู้นะฮะของ IP ชื่อดังของ Ragnarok นั่นเองนะฮะซึ่งจะมาใน store ไทยเร็วๆนี้ แต่อันนี้ที่ผมเล่นอยู่นะฮะเป็น store นอกนะเพื่อนๆก็สามารถ เล่นก่อนเข้าไทยได้นะแต่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะก่อนจะเข้าไทยนะมึงเนาะ ประมาณนั้นนะผม ก็ก่อนอื่นก็ ดูสปอนเซอร์ยักษ์ใหญ่ใจดีของเราก่อนนะฮะ ก็เป็นผู้สนับสนุนช่องผมอย่างทางการเลยนะครับผมนะก็ใครที่คิดจะเติมเกม Diablo นะฮะ Immortal นะฮะแพ็คนะ 6,000 เพชรบวก 1,200 เพชรเพียงแค่ 2,150 บาทนะฮะแพ็คกลางนะฮะ 1,500 บวก 150 เพียงแค่750 บาทนะฮะแพ็คเล็กก็จะมี2แพ็คแพ็ค155 กับ 32 บาทนะใครไม่ถนัดเพจก็ Line แอดได้นะฮะแอด OverTopup นะฮะเฉพาะ Diablo นะตอนนี้เป็นกระแสนิยมนะแล้วมีเกมอื่นเยอะแยะมากมายนี่พวกคอสตัวถังซานนะ เอทริเกียฟิวชั่นส่วน of Legend M นะ ROV Ragnarok Generation X นะ Genshin Impact Mia 4นะ Valorant มีหมดทุกอย่างนะใครต้องการเติมเกมอะไรสะดวกปลอดภัยราคาถูกประหยัดแน่นอนนะก็ทักไปที่เพจได้เลยแล้วไลน์แอดไปก็ได้นะฮะก็มีทีมงานบริการท่านอยู่นะฮะแอดมิน ใจดีของเรานะฮะบริการท่านสะดวกปลอดภัยรวดเร็วแน่นอนนะฮะ ยังไงก็คิดถึงเกมคิดถึง OverTopup นะครับผม มาดูเกมนี้กันนะครับผมก็จะเข้าไทยน่าเล่นมากนะผมว่าใครที่ เล่นแต่ Ragnarok ที่เป็นเวอร์ชั่นMMORPG นะครับผมก็เวอร์ชันนี้ นะเหมาะกับพวกผม turn-based มาก น่าสนใจนะครับผม อันนี้อะไรมันวะ ฮะไม่รู้อะไรนะฮะจุดแดงๆรับไปก่อนนะผมของฟรีนะ ของฟรีต้องรับไปก่อนนะจุดแดงๆ เอานะฮะกล่องของขวัญ 50K นะครับผม จดหมายนะฮะมาถึงก็รับได้เลยนะฮะผมจดหมาย ว้าวนะฮะได้เศษมังกรธาตุเขียวมานะฮะ เดี๋ยวผมรับก่อนเนาะทุกอย่าง อันนี้ มีอะไรแจก อ๋อ เนี่ยก็เขาให้กดตรงนี้ใช่ไหม นี่ฮะ เราจัดทีมของเราก่อนแต่ตะเกียบเราได้เศษตัวละครมามันยังไม่แนะนำเราเลยนะ อยู่ไหนวะ <laughs> เศษตัวละครอยู่ไหนเอ่ย ที่ได้มาตะกี้นะฮะ น่าจะอยู่ในกระเป๋า นี่ไงผม แล้วก็เอาออกมานะฮะ ผมเห็นแวบๆอยู่นะจะลอดสายตาผมได้ไง นี่แล้วก็มาอัพตรงนี้ก่อน จะได้เอามาลงได้นะโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย นี่ฮะก็อัพไป นี่ skill เปิดแล้วนะฮะ เอาตัวนี้สัก ผ่านไปแล้ว อันนี้ก็ใส่อาวุธนะครับผมนี่ไม่ยากนะไม่ว่าภาษาไหนเราก็เล่นได้หมดเลย ตัวผู้หญิงคนนี้เก่งโอ้ย <laughs> เก่งไม่เก่งไม่รู้นะฮะ ที่ได้รู้คือ อ๋ออันนี้ผมเคยเล่นตอนทดสอบตอนทดสอบนี่หว่าใช่ใช่ ตอนที่เป็น CBT ผมเคยเล่นอยู่ตัวนี้ตัวยิ้ว เอาแค่นี้พอนะ ตัวนี้ไม่ต้องเอาสักหน่อยวะเดี๋ยวแพ้ ไปครับผม ต่อสู้น่าจะเป็นอันนี้ ใช่ไหมวะ อันนี้เปิดกระชาอ๋อมีแถมกระชา10 ใบเหรอ มี2ตู้ด้วยฮะ นี่ไงครับผม มันต้องอย่างนี้สิครับ เปิดไทยให้มันแถมอย่างนี้นะ โอ้โหมีแต่ตัวม่วงกับตัวฟ้า ตัวม่วงทำอะไรได้วะ ตัวม่วงน่าจะเก่งนะ ก็เป็นตัวระดับ SS นะฮะ มาถึงก็แจกกระชาก่อนเลยนะครับผม อันนี้ตู้กากนะฮะ น่าจะเป็นอันนี้นะฮะเล่นเรื่องนะมันเป็นกึ่งไอเดลด้วยนะ นี่รับของไปนะฮะ นี่ฮะ ที่ผมเล่นไว้สมัยก่อนนี่ไงที่ผมบอก เดี๋ยวอยู่ๆผมก็มา 1.7 แล้วก็เป็น gameplay ที่ผมเล่น เซิร์ฟไต้หวันมาก่อนแล้วนะเชีย อ่ะ นี่ครับผม แล้วก็เอาตัวนี้ลงไปนะฮะ ไม่ใช่สิ นี่ครับผม แล้วก็ตัวนี้ที่เราได้มาฟรี ไม่ได้แล้วเหรอ นี่ครับผม แล้วก็ตัว เสือที่มาใหม่ นี่แค่นี้ก็เท่แล้วครับผมจับ ชูบซาบชูบชาร์ปเนี่ย ขนาดกดคูณ2แล้วนะเนี่ย ไม่มีคูณ3นะฮะ นี่ถ้าไม่ตายนะฮะตัวนี้นะผม โอ้โหโคตรเท่เลยว่ะโอ้โหมังกรเนี่ย ถึงขนาดเรียกมังกรมาเป่าไฟนะเนี่ย โอ้โหโดนโจมตีหมูตายเรียบเลย โอ้โหมังกรตัวเดียวนี่คือเสียวทั้งทีมเลยนะผม ผมว่ามันสนุกดีนะแล้วถ้ามีภาษาไทยนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ รู้เลยว่าตัวไหนเก่งบ้างไม่เก่งบ้างเนี่ยสบายสบายเลย นี่ก็เหมือนเดิมครับผม ทีนี้ลองใช้ไปแล้ว อ๋อตัวนี้ออกไหม ลองแมวมาบ้างครับผม ก็ใครที่เล่น Ragnarok มานานๆก็จะรู้แหละว่าเนาะไอตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างใช่ไหม สัตว์ประหลาดตัวนี้ทำอะไรทำอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็โอเคภาพธรรมชาติสวยงามนะแต่ว่า ผมไม่ได้ปรับภาพนะ อ้าวไอตัวเสือมันก็เด้งเลือดมันเองด้วยนี่หว่านี่ ดูน้องแมวครับผม เฮ้ยน้องแมวก็หิวหมู่โธ่อะไรวะเนี่ยหิวเพียบเลย ดูต้นกล้วยนะต้นกล้วยก็หิว อันนี้ก็หิวเสือก็หิวแมวก็หิว เดี๋ยวดูต้นกล้วยนะฮะจะให้ดูต้นกล้วยก็หิว เห็นไหม โธ่ อันนี้ฮิวแนว เสือก็ฮิวต้นกล้วยฮิว3ตัว damage ตัว2ตัวแทงตัวหนึ่ง ให้ดู gameplay ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ เสือออกก่อน เอานี้เข้าแทนดีกว่า ไป ก็เสือฮิวเบามากนะ เนี่ยไอตัวอัศวินเรานี่แทงแบบยืนตันหน้าเลย แมวฮิวก่อนนะผม นี่ ไปครับ อัศวินเหยียบ ไปครับฮิว ต่อไปเป็นตัวนี้ที่แจกฟรี เคี้ยว ทำอะไรอ่ะ มันชาร์จทำอะไรอ่ะ <laughs> โอ้ชาร์จกว่าจะฟันโคตรนานเลยท่านโอ้โห อะไรวะเนี่ย เล่นไม่ยากนะผม แต่ตะกี้มันง้างจนแบบ เดี๋ยวตอนแรกถ้าใครเล่นใหม่ๆมันจะสอนนะฮะแต่อันนี้ผมเล่นมาก่อนแล้ว ตอนที่มันทดสอบ ตอนไม่ใช่ทดสอบแต่ตอนที่มันเข้า store ไต้หวันเนาะ นี่เจอนี่แหละ ตัวเดียวกับเราเลย ตะกี้มันง้างช้ามากเลยครับผม เอามังกรไปก่อน เฮ้ย นี่ไงลูดท่าไม่ตายใหญ่ต้องลูดขึ้นนะครับผม นี่ลูดท่าไม่ตายใหญ่ขึ้นได้นะฮะตัวนี้ อันนี้ก็ฮิวไป ดูตัวนี้ดิ เนี่ยมันง้างเคี้ยวโคตรนานเลยดูกว่าจะฟันนะผม โอ้โหฟันที600เฮ้ยแทงเราจะตายแล้วนะผม หลุดขึ้นฟึบ หิว หิว เอ้ยหนาจัดเลยว่ะ บอสเก่งมากนะหนาจัดเลยดูดิ ไอ้เหี้ยเราจะตายแล้ว เฮ้ยหิวดิลูก นี่ฮะใช้ท่าไม่ตายมันก็ใช้ท่าไม่ตายเหมือนเราแมวหิว โอ้ถ้าไม่มีตัวหิวนี่อยู่ยากนะผมบอกให้ หลุดขึ้นนี่ผมใช้ท่าไม่ตายมังกรนี่ไป3 รอบแล้วมันยังไม่ตายเลยนะ เรียบร้อยบอสแม่งโอ้โห ถึกจัดนะฮะบอสด่านถึงขีด10ผมว่าระบบก็โอเคเลยนะแต่ว่าถ้ามีภาษาไทยจะแจ่มกว่านี้ นี่ระบบอันนี้เปิดแล้วนะฮะ เขาก็ให้มาอัพตัวละครเราอีกนะฮะช่องที่3ใส่ นี่ไงเหมือน artifact เลยครับผม นี่มีหมวกข้างบนหัวด้วย นี่ อัพได้ต่างหากนะผม แต่ว่าต้องใช้หยดน้ำนะฮะหยดน้ำผลึกนี้อัพโอ้โห ไม่ธรรมดา มีไหม มีอันเดียว อันนี้ก็เปลี่ยนอาวุธได้เป็นขอบเขียว นี่ไม่ได้ใส่อาวุธเลย อันนี้ไม่เอา เสือก็ฮิวได้นะเอาไว้สักหน่อย เชียร์ SS แต่แทงไม่ค่อยทำอะไรได้วะ แทงมันปวกๆเปียกๆไงไม่รู้นะ ก็เลเวล10 17โอ้เลเวลสัมพอทำไมมันเบาจัดนะ เลเวล10อันนี้เลเวลโอ้โห หมดแล้วน้ำยา ก็ไปคอยเล่นอันนี้เอานะฮะ ตัวละครซ้ำได้กินได้ อันนี้ก็มาที่ปราสาทของเราก็มีนะ นี่บ้านของเรานะฮะ เข้ามาอัพในนี้ได้ทำนู่นทำนี่ได้นะในปราสาทของเรา มีของให้นะ มีเพชรมีของมีเหรียญมีทุกอย่าง นี่เอาไปเปิดกระชาได้อีกรอบนึง โอ้โหแจก เยอะจัด แล้วก็นี่ฮะที่เราขาดแคลนนะน้ำยา ไว้อัพเลเวล มันจะเป็นเหรียญ ไว้อัพต่างๆนะฮะ เข้ามาที่ปราสาทบ้านเราไป ลุยด่านต่อครับผม อ้าวไปไหนต่อตอนนี้จบ1-10แล้ว เฮ้ย ไปต่อยังไงล่ะนี้ 1-10 อ้าว อ๋อนี่ไงต้องกดตรงขวามือครับมันจะไปเองนะฮะ ไปด่าน2แล้วนะฮะ ใครสนใจฮะเล่นก่อนเข้าไทยนะฮะลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนะฮะ กดแสดงเพิ่มเติมกดสามเหลี่ยมแสดงเพิ่มเติมด้วยนะฮะ ไปเดี๋ยวเอาเสือลงมาก่อน ทำไมมันลงได้แค่5ตัววะ ตัวฟ้าอาจจะเก่งมีเยอะแยะนะแต่ว่า ไม่ได้เอาลงนะเดี๋ยวเปิดจริงก่อนเดี๋ยวผมจะพาเล่นนะ เพราะฉากอะไรมันสวยดี น่ารักน่าเล่น อ้าวเกือบตายแล้วไง โอ้โหเฮ้ย ด่าน2-1แม่งจัด <laughs> ยากเลย อัศวิน ทำอะไรได้วะเนี่ย อ๋ออัศวินมันกลางบาเรีย เห็นแล้ว อยู่มานาขึ้นช้า เราฮิวไม่ทันเนี่ยตายก่อนเลย แค่ด่าน2กินมันก็ล่วงซะแล้วเฮ้ยแต่ว่าได้อาวุธนะฮะแล้วก็ได้น้ำยาเยอะเลย auto skill มีนะเนี่ยนะครับผม ไม่มีวะ นี่ไง auto ไป คูณ2ไปนี่ไง ลืมดูนะฮะสัมพอมันช้าจัดขนาดนี้วะ ก็ประมาณนี้นะฮะใครชอบนะฮะ แนว Ragnarok ตัวเอกของเรานี่ก็ส่งมังกรมาโคตรแจ่มเลยนะ นี่ฮะกด auto นะฮะจะดีกว่าแล้วก็มันจะฮิวได้เร็วกว่านะฮะทันใจเรากว่า ผมชอบกล้วยตานีเนี่ยฮะดูดิ <laughs> ก็โอเคเลยนะน่าเล่นมากเนี่ยสำหรับใครที่ นะจะรอ store ไทยก็เดี๋ยวลิงก์มีไว้ให้แล้วก็จะเล่นเนี่ยรอ store ไทยเข้าก็ได้นะฮะที่เซิร์ฟไต้หวันลื่นปื๊ดนะฮะ ผูกบัญชียังไงก็ได้นะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆก็จะชอบเกมแนวนี้เนาะ turn-based นะแล้วก็มีรับของตรงนี้นะ idle น่าสนใจมากนะสำหรับ Ragnarok เวอร์ชันนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากร้าน OverTopup ของเราด้วยเติมเกมสะดวกปลอดภัยนะฮะ ไม่มีการ refund แน่นอนนะแล้วก็ เจอกันใหม่นะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะสวัสดีครับผม